สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับIT GARK-GARK นะครับผมวันนี้ผมก็มีโปรแกรมอยู่โปรแกรมหนึ่งนะครับผมก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของการใช้งาน เวลาเราออกไปใช้งานเครื่องข้างนอก หรือว่าใช้งาน เครื่องตามออฟฟิศอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมัน ไม่มีโปรแกรมในส่วนที่เราต้องการใช้งานหรือว่า ตามร้านคอมพิวเตอร์ร้านอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับผม ทำให้มัน รู้สึกว่าโปรแกรมนี้มันมีประโยชน์ขึ้นมานะครับ ตัวอย่างของโปรแกรมนะครับผมก็จะมีลักษณะนี้นะครับผม ตามนี้เลยครับผมก็เราสามารถเพิ่มโปรแกรมเข้าไปได้ที่โปรแกรมที่เราต้องการใช้งานมีอะไรบ้าง ส่วนโปรแกรมที่อยู่ในส่วนของ Windows มันก็จะอยู่ปกตินะครับ อย่างเช่นตัวอย่างจะเป็นลักษณะนี้ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นตัวที่อยู่ใน flash drive ของเรานะครับผม โอเค เรารู้จักโปรแกรมคร่าวๆแล้ว เราก็จะไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ไม่ ตัวนี้นะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Portable App นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ มัน เป็นไฟล์เล็กๆนะครับผมเป็นไฟล์ ประมาณ3เมกะไบต์นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดไว้ใต้คลิปแล้วกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเอาไปใช้นะครับผม คือแบบว่าออกแนวรำคาญเครื่องสำนักงานหรือว่าออฟฟิศหรือว่าตามมหาลัยถ้าเป็นน้องๆนักศึกษานะครับ เราก็ทำโปรแกรมของเราเนี่ยไปใช้งานเองได้เลย โอเคนะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆครับผมก็แค่ดับเบิลคลิกเข้าไป โปรแกรมก็จะถามเหมือนโปรแกรมทั่วไปครับผมเลือกภาษานะครับผม ตอนนี้เราก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษเลยก็ได้ครับง่ายดีไม่งั้นก็ถ้าไม่ถนัดก็เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมเลือกเป็น ภาษาอังกฤษแล้วกันครับโอเค แล้วก็ next ไปเลยครับ ครับผมก็ ไปเลยครับ ตรงนี้มันจะถามว่า เราต้องการลงโปรแกรมใหม่นะครับ ต้องการอัปเดตตัวเก่าหรือเปล่า หรือว่าเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า อันนี้ของผมใน flash drive มันมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ format ตัวที่ ผมใช้อยู่ก่อนแล้วกัน มันจะได้ new install เหมือนทำให้เพื่อนๆดูนะครับผม นี่ผมจะทำการ format โอเคครับตะกี้พอดีผมลืมปิดโปรแกรมตัวเก่าที่เปิดค้างไว้ใน flash drive นะครับ มันตอน format มันก็เลยขึ้น error นิดนึง ครับ ทีนี้ผมปิดออกแล้วแล้วก็จะเดี๋ยว format ใหม่นะครับ โอเค ครับ ทีนี้ก็เลือกติดตั้งเป็น new install นะครับผม next นะครับ ก็เลือกเป็น ตัวบนสุดแล้วถูกแล้วนะครับ เป็น flash drive ครับผม แล้วก็เลือกไดรฟ์นะครับผม ตอนนี้มันก็จะเลือกให้เป็นไดรฟ์ E ซึ่งเป็น flash drive อยู่แล้วนะครับ เราก็กดถัดไปได้เลย กด next ได้เลย แล้วกด install ครับผม ตรงนี้โปรแกรมจะทำการรัน install อยู่สักครู่นะครับผม ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะให้ เราต้องมันก็จะถามว่าเราต้องการรันโปรแกรมไหมครับ ถ้าเราจะรันโปรแกรมเลยเราก็กด finish เลยนะครับ คลิกถูก โอเค ส่วนตัวนี้ก็กด close ออกไปก่อน ตอนนี้ก็กำลังเช็ค ตัวแอปพลิเคชันอยู่ว่ามันมีตัวเวอร์ชั่นใหม่ของมันหรือเปล่านะครับแป๊บนึง เช็คระบบแป๊บนึง พอติดตั้งเสร็จนะครับผมมันก็จะมีเมนูสีเทาๆตรงเนี้ย ขึ้นมาฝั่งขวาด้านล่างนะครับ ถ้าไม่มีเราไปดูที่ไอ้ไดรฟ์ที่เป็น flash drive ของเรานะครับ ตรงนี้ นะครับผม มันก็จะมีโฟลเดอร์ขึ้นมาครับผม แล้วก็จะมี auto run ครับ แล้วก็จะเป็นสตาร์ทตัวนี้ถ้า ของเพื่อนๆไม่ขึ้นด้านล่างฝั่งซ้ายแบบผมเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆไปกดตรงสตาร์ทตรงนี้ครับ ดับเบิลคลิกมันก็จะขึ้นมาครับ พอขึ้นมาแล้วเราสังเกตดูนะครับ มันจะเป็น แถบเมนูที่ ว่างเปล่านะครับ แถบสตาร์ทที่ว่างเปล่าไม่มีโปรแกรมอะไรเลยขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราจะ เอาโปรแกรมมาจากไหนนะครับผม ระบบของมันก็คือมันจะมีแอปให้นะครับ แต่เราต้องต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับผม แล้วเราค่อย ไปเลือกโหลดไอตัวแอปที่เราต้องการใช้งาน หรือว่าโปรแกรมที่เราต้องการใช้งานนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปตรงแอปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรง get move app แล้วก็ buy ตัวนี้นะครับนี่ครับ รอสักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผม ถ้าไม่ต่ออินเทอร์เน็ตก็คือเวลาเราจะใช้งาน แอป เราต้องไปโหลดแอปมาไว้แล้วก็มา insert เอาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็คือทำ ตามผมมาตามตะกี้ได้เลย ก็รอสักพักครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเครื่อง อินเทอร์เน็ตแล้วก็ flash drive ด้วยนะครับผมว่า มันจะช้ามันจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับพวกอินเทอร์เน็ตด้วย เพราะว่ามันโปรแกรมทุกโปรแกรมจะดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลย ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือแอปทั้งหมดนะครับ เราสังเกตดูมันจะมีบอกอยู่ว่า มันจะมีโปรแกรมในหมวดไหนบ้างครับ อาจจะมีเกมบ้างที่เป็นเกม แก้เครียดนะครับ เล็กๆน้อยๆครับ เกมแฟลชอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกโปรแกรมกราฟิก โปรแกรมอะไรต่างๆ ที่เป็นตัวนี้เป็นของฟรีทั้งหมดนะครับ เราสามารถเลือกเอามาใช้ได้หมดเลย นะครับ ส่วนที่เราใช้งานบ่อยๆ ก็คืออาจจะเป็นพวก Google Chrome ครับผม อันนี้ผมจะติ๊ก ตามตัวที่ผมเคย ใช้งานบ่อยๆ แล้วก็ เวลาไปใช้งานที่อื่นบางที เขาไม่มีให้ใช้อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นพวก Firefox นะครับ แล้วแต่ มี uTorrent ด้วยนะครับผมสำหรับ ใครที่ขาดไม่ได้นะครับ ไปที่อื่นก็ต้องโหลดอะไรประมาณนี้ก็ ติ๊กไว้เลยครับ ก็โปรแกรมเล่นเพลง ครับผม โปรแกรมวิดีโอครับ มีพวก KM Player อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีทุกโปรแกรมที่เราจะใช้งานเปิด PDF ครับผม ผมจะโหลดมาคร่าวๆก่อนละกัน แตกไฟล์ ก็ สมมุติว่าโอเคแล้ว ผม เลือกโปรแกรมที่ผมต้องการเรียบร้อยแล้วก็ ผมก็จะกด next เข้าไปnext ไปต่อเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็มันจะโหลดโปรแกรมแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมให้อัตโนมัตินะครับผมแล้วก็มีบางโปรแกรมที่บางทีเราอาจจะต้องมีการคลิก มีการกดยอมรับ Finish หรือว่า Next บ้างนะครับผมก็ลองนั่งสังเกตดู อันนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตล้วนๆเลยนะครับผม ถ้าอินเทอร์เน็ตช้าก็จะช้าหน่อย ถ้าอินเทอร์เน็ตไวก็ ไม่นานครับ อันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพอโหลดเสร็จทุกโปรแกรมแล้วเดี๋ยวเรามาดู กันว่าโปรแกรมที่เราโหลดมาเนี่ยมันใช้งานได้จริงไหมนะครับผมแล้วมันจะมีลักษณะยังไงนะครับผม ครับผมอย่างเช่นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันขึ้นมาให้เรากด เหมือนเราติดตั้งทั่วไปนะครับผมอันนี้เราก็ต้องกดเหมือนที่เราเคยติดตั้งโปรแกรมอื่นนะครับผมมันมีบางโปรแกรมครับที่มันเด้งขึ้นมาให้เรากด next กด finish นะครับผม ก็สังเกตดูด้วยแล้วกันครับผม บางโปรแกรมก็ไม่ต้องกดเลยก็จะเสร็จเลยนะครับส่วนโปรแกรมไหนที่ต้องกดเราก็กดไปตามปกตินั่นแหละครับ next ไปเลยเรื่อยๆเดี๋ยว โปรแกรมจะจัดการให้เองนะครับ อ้าว Google Chrome ก็ขึ้นมาเหมือนกันกดเข้าไปครับ ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็กด Finish ออกไปได้เลย นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ ด้านขวาล่างนะครับผมดูที่ตัวเมนูของเราเราคลิกหนึ่งครั้ง ครับผมเห็นไหมครับ โปรแกรมที่เราติดตั้งหรือว่า เรียกติดตั้งเมื่อกี้เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ในแถบของ อโปรแกรม All App ตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นมาครับเราลองมาเปิดดูโปรแกรม สักหนึ่งตัวนะครับผมตัวอย่างว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ผมจะลองเปิด Firefox ดูนะครับผม ก็จะรันปกติอาจจะช้าหน่อยช่วงเปิดครั้งแรกนะครับ มันมีข้อดีตรงที่อย่างเช่นถ้าเราใช้งาน ตลอดนะครับเข้าใช้งาน โปรแกรมเบราว์เซอร์ตลอดก็คือมันจะจำค่าเหมือนเราใช้งาน เหมือนเครื่องของเราเองเลยนะครับผมก็คือจำค่าการตั้งค่าการ เข้าใช้งานเว็บต่างๆเนี่ยมันจะจำค่าทั้งหมดเลยนะครับเวลาเราเอาไปใช้งานเครื่องอื่นก็จะเป็นเหมือนกันครับก็คือเราไม่ต้องไปตั้งอะไรเพิ่มหรือว่าการดาวน์โหลดไฟล์การเซฟไฟล์อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ของมันเลยนะครับเราก็สังเกตดูเนี่ยมันจะมี My Document เหมือนกันมี Document มี Music มี Picture มี Video ครับผมมี Explorer ครับผมเวลาเราเซฟไฟล์ก็คือเราสามารถเซฟเข้าไปในส่วนนี้ได้เลยก็คือไฟล์มันก็จะไปอยู่ใน flash drive ของเราได้เลยนะครับเวลาเราคลิกเข้าไปมันก็จะกลายเป็น Explorer ของเราแบบนี้นะครับ เนี่ยเวลาเราคลิกไปใน My Picture อะไรเงี้ยมันก็จะขึ้น แต่ Picture มันจะเป็น Picture ที่อยู่ ในตัว flash drive ของเราครับไม่เกี่ยวกับเครื่องตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นส่วนที่อยู่ใน flash drive ของเรา พวก Music อะไรก็เหมือนกันนะครับ พวกเนี้ยมันก็จะขึ้นมา มันก็จะอยู่ในส่วนของ flash drive ของเราอยู่นะครับเวลาเราดาวน์โหลดบางทีเผลอลบเครื่องที่สำนักงานอะไรเงี้ยครับมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในส่วนนั้น นะครับ มันก็ขึ้นมาแล้วนี่เราลองเข้าเว็บดู ว่าเข้าได้ปกติหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ความเร็วก็ถือว่าโอเคนะครับ จากที่ผมใช้งานก็คือรู้สึกว่า ใกล้เคียงกับเครื่องที่ติดตั้ง ใกล้เคียงกับการติดตั้งลงเครื่องเลยนะครับ เพียงแต่บางทีมันอาจจะหน่วงบ้างนะครับ แต่ถ้าเราใช้กับพวก External Hard Disk หรือว่า flash drive ที่มีความเร็วสูงขึ้นอย่างพวก USB 3 อะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้การใช้งานของเราเสถียรขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะลองเซฟ ไอตัว งานพวกรูปภาพอะไรเงี้ยครับ เราก็เลือกเป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ของเราเลยก็ได้นะครับเนี่ยเราก็สามารถ โอเคแล้วก็เซฟไป ที่เป็นโฟลเดอร์ Picture ของเราได้เลย นะครับ พอรูปต่อไปมัน ก็จะไปอยู่ ที่เดิมของเราตรงนี้นะครับ เป็น My Picture ที่เราเซฟไว้ตั้งค่าไว้ตะกี้ แล้วพอเราไปเปิดในเครื่องอื่นนะครับผม การตั้งค่าตรงเนี้ยมันก็จะยังอยู่นะครับ มันจะไม่หายครับผม เหมือนเราปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่เลยนะครับ มันก็จะสะดวกในการใช้งานเวลาเราไปใช้งานเครื่องข้างนอกหลายๆเครื่องเนี้ย ครับผม มันก็จะสะดวกกว่า อย่างเช่น ไฟล์ BitTorrent ครับผม เราดาวน์โหลดแล้วเราเอาไปเสียบแล้วเราปล่อยต่ออย่างเงี้ย มันก็ช่วยเราได้เยอะครับผม เรา คือมันสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ต่อเนื่องครับผมไปเสียบใช้กับที่อื่นอะไรเงี้ย จากที่เราโหลดอยู่ที่บ้านเราออกไปข้างนอกแล้วเราอยาก ไปเล่นร้านเกมเน็ตเร็วๆหน่อยเราก็เสียบแล้วก็กดดาวน์โหลด แต่บางร้านเขาก็บล็อกบิตนะครับผม อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> แล้วแต่ นะครับผมก็ช่วยไม่ได้นะครับ อ้อนะครับผม ส่วนโปรแกรมที่ เราโหลดมาแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับผม ถ้าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็คือเราเวลาเราไปใช้เครื่องอื่นน่ะถึงไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตแค่ช่วง ลงโปรแกรมเพิ่มนะครับผมหรือ ลง เพิ่มเติมในส่วนของโปรแกรมนะครับ โปรแกรมในถ้าเราต้องการเพิ่มก็คือไปที่เดิมเลยครับผมไปตรงแอปแล้วก็ ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแอป ทั้งหมดมานะครับผม ถ้าเราอยากได้อะไรเพิ่มเราก็สามารถติ๊กแล้ว กด next ไปได้เลยนะครับผมก็รอจนกว่ามันจะเสร็จแล้วเราก็ใช้งานต่อได้เลย นะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ขอ ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมคลิปต่อไปคลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมา แนะนำกันอีกนะครับผมในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ